เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
Six pack some more.
เมื่อสักครู่เจอคู่รักนักบอลกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาเชียร์บอลกันค่ะแต่ว่าเราอย่าเชียร์กันเฉยๆเราก็ต้องลุกขึ้นมาด้วยออกกำลังกายสองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมในวันนี้นะคะมันประกอบไปด้วยท่ายืนนะคะแล้วก็ท่า ดูเลยดีกว่าค่ะมันมันประกอบได้หลายท่ายืนนะคะคุณเริ่มต้นด้วยการยืนก่อนค่ะแล้วคุณก็ยกมือขึ้นเหนือศีรษะนะคะคุณ แอนหลังนะคะ แล้วเดินหนึ่งสองสามปุ๊บงอข้อศอกค่ะหนีบศอกไว้อย่างนี้ แล้วดันตัวขึ้น กลับ หนึ่งสองสาม แล้วยกตัวขึ้น นี่คือหนึ่งเซตนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านี้เนี่ยคุณจะได้แบบหลังแขนตรงนี้โบกมือคุณก็จะไม่ห้อยย้อยนะคะแล้วคุณก็จะได้มีการแบบยืดเหยียดหลังคุณด้วยใครที่ชอบแบบปวดหลังนู่นนี่นั่นท่านี้ได้ค่ะพร้อมค่ะ ลง หนึ่งสองสามย่อปุ๊บ แอนหลังขึ้น หนึ่งสองสาม ยืดตัว ลองทำดูนะคะใหม่นะคะคุณ ก้มหลัง เดินหนึ่งสองสามหนีบศอกฮึบ ไว้หน้า แล้วกลับ หนึ่งสอง สามยืดตัว